ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราจะมาใส่
ใส่อย่างนะ
อันแห้วนก
เออแห้วนกแห้วนก พอดีน้ำมันแห้ง
มาสิฟ้าน้ำแห้ง
ปลาน้ำแห้งครับ
ใส่เลย
คุยแล้วได้ไหมนะเชื่อเลย
ฮะ
เห็นเราไหมมาใส่มาใส่ คนหาเจอแล้ว
เดี๋ยวใส่เลยสักลักอะไรเดี๋ยวพี่น้อง ใส่ใส่ไปเลย
ผมบอกกล้าใส่เลยครับตัวนี้ผมย่าน ผมย่านครับ มันยังหนีบมือ
นี่นะครับ
อยู่อยู่อยู่อันให้นะมันต้องลงอ่ะนี่เดาเลย ถ้านกมากนี่น่าสิได้นะครับ เป็นพวกนกไก่หน้าด้วยครับผม เจ้านกยังละบุฮู้ แล้วแต่มันสิมาครับ หยดแสง เจ็ดโมงกว่าแดดแห้งๆเลยแบบนี้แล้วถ้าเกี่ยวเข่าฮะสิ แดดแห้งรถ
บ่ น้ำมันแห้ง
เออเนาะเออแม่นแม่นแม่นถ้าแดดแห้งก็น้ำก็บ่แห้งเดี๋ยวเขา เกี่ยวเขาอยากน้ำครับพี่น้อง
เรื่องเสียงาน
เดี๋ยวจะล้างเอ้าสุดล่ะ
ประมาณ
เออนี่ครับ เพื่อนหนูครับพี่น้อง ขุดขี่ควยใหม่เลย เอ้า ใส่หูมันสะโอ้ทางพี่เออเออกินหอยอยู่ บ่แม่นอันนี้สมเป็นหูมันดอกมันมันขุดทะลุไปพุ้น
เดี๋ยวหู
ใส่ว่ากระแตบ พี่เวยมาใส่นี่ได้มั้ย
เขาจะใส่มันเขาใส่แปลงแนวหมูนะ
ใส่เราได้
เดี๋ยวบอก เขาจะวางระเบิดระเบิดกลับนะ เขาเขาเขาจะไปวางเขาวางตามมันย่างเลย
โอ้ดิฮะแมนลีตัวแรงเซ็ต ไงไงอยู่ไงอยู่ มันลงไปเล่นทั่วเลยเที่ยงเลย มันมันบ่เที่ยวทางเลย
คือนี่ก็ลง
ลงพี่เวยลงบึ่งเรา เราลงบึ่งหรือว่าอ๋อหนูนี่มันคือบ่เที่ยวทางคนเนาะ มันคือลงมาในนี่คนเนาะ หึ ไม่หยังตกใจแท้บ่นอถือ ตอนนี้เราก็มายาม ยามเที่ยวนกนะครับ
ยามแห้วนก
โอ้หัวตีนกบว่ะบ่ถือเดินอีกมึงเดินซ้ายนึงเจอ อีดีเดินทางนึงนี่
มันเห็นเนาะ
เออบ่เห็นบ่เห็นมันก็กระโดดไปมั่วๆของมันนั่นแหละ วานได้นกไปนะครับตัวนึง นี่ไม่โดนนะครับ
นี่เนาะหนู
นกยังบ่ลงนี่มือนี้ อันนี้ก็บ่โดนครับ ไปเบิ่งต่อครับโอ้ หกโมงกว่าเกือบเจ็ดโมงนะครับตอนนี้แดดแดดส่องแห้งขนาดเลย ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวครับแดดแห้งๆพี่น้อง เฮ็ดบาปชาวไร่ชาวนาขนาด
นี่ละนี่ละ เดี๋ยวก็มาเกี่ยว
ฮะ กระดอแท้บักอาร์ต บ่บ่ปลาปลา บ่
เหยียบนกนกเลย หนูว่ามันคือหนู
หนูหนูบ่เดียบเอ้ย
ให้ที่รู้ว่า
อืม กบมันสิเป็นแหลมๆ โอ้หอยตีหนูหลายดี
มันจะได้ง่ายได้
ง่ายไปใส่ใส่ บ่ถือครับพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ไปใส่ใส่เที่ย อาจเห็นห้อย ห้อยตีนกบ มันเขี่ยขึ้นกบตัวใหญ่นี่นะ ตรงหุ่นน่าเห็นบ่นะเห็นบ่มันสิบืนขึ้น
หนูหนูหมดลงนี่
แม่นใส่โป๊ะนี่ซื้อได้เด้นี่ โอ้ยตีนกบใหญ่นี่ตัวนะมันบืนขึ้นนะเที่ยง
หนูหนูหนู
หนูบ่เดี๋ยวนี้
อืม
มันคือขวนแบบนั้น มันถึงแห้วพี่เวยแล้วบ่
มันถึงเดี๋ยวเขาซื้อมันก็ได้เลย
แห้วรักแล้ว
มันจะว่าถึงมันย่างมันขึ้น
มันบ่ถึกเนาะ เบิดแล้วครับพี่น้อง แปลว่าบ่ได้ผลเด้อมื้อนี้ต้องทาเบิ่งกลางเว้นนกครับพี่น้อง กลางเว้นครับเบิ่งนกกลางเว้น